โชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้ชาวราศีเมถุนเลขของคุณนั้นเด่นมาก นะครับเป็นเลขที่มาจาก เลขที่บ้านครับ เลขที่ทะเบียนรถทะเบียนรถหรือทะเบียนบ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่พักที่คุณอยู่อาศัยแน่นอนครับราศีพฤษภมีโชคมาอยู่เนืองๆนะครับและได้โชคอยู่เรื่อยๆและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขใกล้ตัวงวดนี้ก็เหมือนกันยังคงเป็นเลขใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับรถ ทะเบียนรถทะเบียนบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเอง นะครับถ้าในเลขนั้นมี0มี5มี3อยู่ ก็ลองดูว่ามีเลขอะไรประกอบอยู่กับในเลขที่ผมบอกบ้างนะครับเพราะเด่นคือ0คือ5คือ3สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเมถุนช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีเรื่องให้กังวลใจเยอะสุขภาพไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเรื่องอาการปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดขาปวดเข่านะครับหรือเรื่องของกระดูกเรื่องของฟันนะครับเป็นเรื่องที่กวนใจชาวราศี เมถุนเอาสู่มากๆนะครับดังนั้นชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีและที่สำคัญช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดให้กังวลใจโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่เรื่องคนในบ้านเรื่องซ่อมรถซ่อมบ้านมีเรื่องให้เครียดให้กังวลใจอยู่เยอะพอสมควรดังนั้นช่วงนี้เซฟเรื่องของรายจ่ายเอาไว้หน่อยจะใช้จะจ่ายอะไรถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้ระงับเก็บเงินไว้ก่อน เพราะช่วง1เดือนนี้อาจจะมีเรื่องสะดุดในเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับอยู่พอสมควรแต่ก็โชคดีว่ามีบริวารดีมีลูกน้องดีเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นยังคงผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นั่นเองครับไพ่พยากรณ์ได้แนะนำชาวราศีนะครับเมถุนเอาไว้ว่าเขาบอกว่าจะทำอะไรขอให้อยู่ภายใต้กรอบและกฎเกณฑ์เชื่อฟังคำของผู้หลักผู้ใหญ่ไว้พ่อแม่ตักเตือนอะไรขอให้เชื่อฟังจ่ายงานลูกน้องบริวารให้ดีนะครับวางแผนการทำงานให้ดีจะช่วยทำให้ชาวราศีเมถุนผ่านอุปสรรคทำบุญเสริมดวงกับพระภิกษุสามเณรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับให้เกี่ยวข้องกับการศึกษาการบวชนะครับรวมไปถึงพระหรือนักเรียนก็ได้เหมือนกันครับจะช่วยทำให้ชาวราศีเมถุนมีดวงชะตาที่ดีขึ้นในปักนี้ครับ